สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการโพลาไรซ์เซชันของแสงนะคะ ก่อนที่จะทำการทดลองนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับแสงไม่โพลาไรซ์นะคะ แสงไม่โพลาไรซ์คือแสงที่มีการสั่นหลายทิศทางนะคะ แสงไม่โพลาไรซ์ประกอบด้วย สนามไฟฟ้าคลื่นสนามแม่เหล็กนะคะ หรือเราจะเรียกแสงไม่โพลาไรซ์ว่าคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ โดยทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ สนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้านะคะ จะมีทิศตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ และคลื่นสนามแม่เหล็กกับคลื่นสนามไฟฟ้าจะมีทิศตั้งฉากกัน โดยมีเฟสตรงกันเสมอค่ะ เมื่อแสงที่ไม่ใช่แสงโพลาไรซ์นะคะ เคลื่อนที่ผ่านโพลารอยด์แผ่นแรก จะทำให้เกิดการจำกัดทิศทางการสั่นของแสงนะคะ จะเหลือเพียงทิศทางเดียวค่ะ
การโพลาไรซ์ของแสงนั้นเกิดขึ้นได้กับคลื่นตามขวางเท่านั้น สมบัติของแสงที่เป็นคลื่นตามขวางมีดังนี้ 1. การสะท้อน 2. การหักเห 3. การเลี้ยวเบน 4. การแทรกสอด และ 5. การโพลาไรเซชัน
โดยอุปกรณ์การทดลองการโพลาไรเซชันของแสงมีดังนี้ 1. มอเตอร์จ่ายไฟ มอเตอร์จ่ายไฟทำหน้าที่จ่ายไฟฟ้าให้แหล่งกำเนิดแสง โดยแหล่งกำเนิดแสงมีตั้งแต่ 2 4 8 12 โวลต์ โดยทำหน้าที่เป็นแรงดันไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าแต่ละขนาดมีผลต่อความสว่างของแหล่งกำเนิดแสงที่ปล่อยออกมา แหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงทำหน้าที่ให้แสงที่ไม่โพลาไรซ์เป็นคลื่นแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า หรือเรียกอีกอย่างว่าแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีลักษณะเป็นคลื่นตามขวาง มีการสั่นหลายทิศทางค่ะ
3นะครับสายต่อแรงดันไฟฟ้าจะทำหน้าที่จ่ายไฟจากตัวมอเตอร์เข้าสู่แหล่งกำเนิดแสงทำให้แหล่งกำเนิดแสงทำงาน โดยที่สายสีดำต่อกับสายสีดำและสายสีแดงต่อกับสายสีแดง ต่อมานะครับ แผ่นโพลารอยด์แผ่นที่ 1 จะทำหน้าที่จำกัดทิศทางการสั่นของแสงไม่โพลาไรซ์ที่มีทิศทางการเคลื่อนที่หลายทิศทางให้เหลือเพียงทิศทางการเคลื่อนที่ทิศทางเดียว ซึ่งจะขนานกับแผ่นโพลารอยด์ถึงจะสามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมาได้ แล้วจึงกลายเป็นโพลาไรซ์เชิงเส้นครับ
แผ่นโพลารอยด์ที่ 2 หรือแผ่นวิเคราะห์ทำหน้าที่บอกสเกลที่ทำให้คลื่นแสงขนานกับแผ่นวิเคราะห์ สเกลบนแผ่นวิเคราะห์ทำให้เราสามารถตรวจสอบการโพลาไรเซชันของแสง และเป็นไปตามกฎของมาคุส คือ I เท่ากับ I 0 cos กำลัง2เซตา
เรามาเริ่มทดลองกัน เริ่มจากศักย์ไฟฟ้าเริ่มที่ 2 โวลต์ค่ะ
แล้วเราจะมาหมุนกันนะคะ
เลยนะคะ
จาก 0 ไปจนถึง 90 นะคะ ศักย์ไฟฟ้า 2 โวลต์นะคะ มีแรงที่น้อยมากๆค่ะ จนทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแสงได้นะคะ แล้วเราจะลดลงไปเรื่อยๆจนถึง 0 นะคะ แล้วเราก็จะมองไม่เห็นแสงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแรงไฟฟ้าน้อยมากๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มที่ 5 โวลต์กันเลยนะคะ
มาค่ะ เราจะเริ่มจาก0เพิ่มไปทีละ10เรื่อยๆนะคะ จนถึง 90 90 แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าแสงไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ เพราะว่าพลังงานจาก 5 โวลต์มีพลังงานที่ต่ำพอสมควรค่ะ ทำให้ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้
เราจะมาเริ่มกันที่ศักย์ไฟฟ้า 8 โวลต์นะครับ
แล้วลองหมุนเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง 90 นะครับ จะเห็นว่าแสงจะผ่านได้น้อยลงครับ จะมีความสว่างน้อยลง เมื่อถึง 90 แสงจะไม่สามารถผ่านไปได้ เมื่อลองลดลงทีละ10เรื่อยๆแสงจะผ่านเข้ามาได้เพิ่มขึ้น จนถึง0แสงจะมีความสว่างมากที่สุดครับ ต่อไปที่ 12 โวลต์นะครับ
นี้เรามาเริ่มหมุนกันเลยนะครับ อันนี้เริ่มที่0นะครับ ไปทีละ10เรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าแสงเริ่มมีเข้าได้น้อยลง จนมาถึง 90 แสงจะไม่สามารถผ่านแต่เมื่อลดลงทีละ10ไปเรื่อยๆ แสงเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึง0แสงจะมีความสว่างมากที่สุด
สรุปผลการทดลองนะคะ 1 เราจะสังเกตว่า แสงที่ปล่อยออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงมีความสว่างไม่เท่ากัน เนื่องจากมอเตอร์มีศักย์ไฟฟ้าที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ 2 โวลต์จะเป็นศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำที่สุด ทำให้เราเห็นแสงสว่างของแหล่งกำเนิดแสงที่ปล่อยออกมาได้ไม่ชัดเจนค่ะ หรือมองไม่เห็นแสงเลยค่ะ 5 โวลต์นะคะ เป็นศักย์ไฟฟ้าที่สูงขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เราจะมองเห็นแสง 5 โวลต์ในที่ความมืดถ้าอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเล็กน้อยก็อาจจะทำให้มองเห็นแสงชัดเจนค่ะนะคะ ต่อไป 8 โวลต์ค่ะ จะเป็นศักย์ไฟฟ้าที่สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เราจะมองเห็นแสงโพลาไรซ์ได้อย่างชัดเจนนะคะ แสงจะตกกระทบที่แผ่นรองรับหรือแผ่นฉากรับแสงอย่างชัดเจนค่ะ 12 โวลต์นะคะ เป็นศักย์ไฟฟ้าที่สูงที่สุด เป็นศักย์ไฟฟ้าที่เราจะสามารถมองเห็นแสงโพลาไรซ์ตกกระทบกับแผ่นรองรับได้อย่างชัดเจนค่ะ 2 เราจะสังเกตว่าแสงที่ผ่านโพลารอยด์แผ่นแรก หรือแผ่นโพลาไรเซอร์ออกมากลายเป็นแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นแล้ว มาเจอกับแผ่นวิเคราะห์ หรือแผ่นสเกล สเกลที่ 0 องศาจะเป็นสเกลที่แสงโพลาไรซ์สามารถผ่านไปตกกระทบกับแผ่นรองรับหรือแผ่นฉาก แต่เมื่อเราหมุนแผ่นสเกลที่ 80 จนถึง 90 องศา เราจะสังเกตว่าแสงจะมีความสว่างน้อยลงจนไม่เห็นแสงที่แผ่นรองรับค่ะ เนื่องจากแสงโพลาไรซ์เชิงเส้นที่ออกมาแล้วผ่านมุม 90 องศา มีทิศทางที่ไม่ขนานกันทำให้ไม่สามารถผ่านแผ่นวิเคราะห์ออกมาได้นั่นเองค่ะ
ห้องเราขอจบการทดลองการโพลาไรซ์เซชั่นของแสงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ